พี่น้องนะครับที่สนใจเรื่องของการเกษตรอยู่กึ่งกึ่งเมืองนะครับหลายๆจังหวัด มีโอกาสที่จะเจริญของบ้านเมืองมากขึ้นแต่เราทำอย่างไรครับถึงจะอยู่กับชุมชนที่ขยายตัวแล้วแล้วให้เราครับอยู่แบบมีความสุขเป็นชุมชนที่น่าอยู่เป็นชุมชนที่หลายๆคนอยากมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเราเพื่อให้เกิดชุมชนอบอุ่นเหมือนชุมชนที่เราอยู่ครับ ครับสวัสดีครับผมชื่ออรุณขัดโคกสูง เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนสูงหมู่ที่สี่ตำบลหมื่นไวยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาบ้านโพนสูงนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาจุดเริ่มต้นของการที่จะเข้ามาหมู่บ้านเราให้ง่ายๆนะครับก็จะมาตั้งแต่แยกประโดกมาถึงบ้านเราก็จะผ่านร้านขนมจีนหลายๆร้านถัดจากนั้นมาก็จะมาเจอวัดโคกประดู่ซึ่งเป็นวัดที่หมู่บ้านเราไปทำบุญที่นั่นนะครับแล้วก็เป็นการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ที่มีความสวยงามนะครับวัดบ้านหมื่นไวยก็จะมีโบสถ์สามร้อยปีนะครับโบสถ์กลางน้ำจุดเด่นก็คือสี่เสาเก้าประตูแปดหน้าต่างพระประธานปางป่าลีไลนะครับซึ่ง
เมื่อเปรียบเทียบจากเมื่อก่อนนะครับบ้านโพนสูงเนี่ยถ้าพูดถึงโพนสูงเมื่อไรอ่ะส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าเป็นโนนสูงไม่ใช่บ้านโพนโพนสูง
อ่าคือคนรู้จักหมื่นไวยรู้จักหมื่นไวยบวชสามร้อยปีขนมจีนพลขนมจีนประโดกกันไม่รู้จักโพนสูงอยู่ตรงไหน
โพนสูงเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเพราะว่าการเกษตรนิเวศขอบเมืองการพัฒนาชุมชนหมู่บ้านเนี่ยเกิดจากความร่วมมือของชาวบ้านด้วยกระตุ้นให้ชาวบ้านรู้จักหวงแหนในพื้นที่ที่ดินที่นาของตนเองในส่วนของบ้านโพนสูงเนี่ยจะรักษาไว้เพื่อทำการเกษตรจึงเป็นที่มาของโพนสูงนิเวศเกษตรขอบเมืองทุกวันนี้ครับ
ครับสำหรับชุมชนโพนสูงนิเวศเกษตรขอบเมืองที่เรา สร้างสโลแกนนี้ขึ้นมาก็คือว่าบ้านเราอ่ะครับเรามีคลองน้ำเรามีลำน้ำลำบริบูรณ์ที่ไหลผ่านกลางหมู่บ้านซึ่งคลองน้ำตรงนี้ครับถึงปีน้ำจะท่วมระหว่างที่น้ำท่วมเนี่ยมันกลายเป็นการเสียโอกาสแต่ของบ้านเราครับพอน้ำท่วมเราทำอะไรไม่ได้จริงๆเราก็ต้องยอมรับสภาพน้ำท่วมแต่ในมุมนึงครับน้ำที่ท่วมบ้านเราอ่ะมันเป็นการทับถมของตะกอนดิน นะครับแล้วทำให้เราอ่ะครับมีโอกาสได้พัฒนาชุมชนเราให้เป็นชุมชนที่นำดินตะกอนมาปลูกพืชผักผลไม้นะครับที่มีรสชาติดีแล้วก็สร้างโอกาสให้กับคนในชุมชนเรื่องของการสร้างอาชีพการเกษตรนะครับเรามีการวิถีทำการเกษตรเรามีระบบนิเวศที่ยังอุดมสมบูรณ์ เรายังมีนกมีไม้ต่างๆที่ในชุมชนเรามีอยู่ทำไงให้ชื่อบ้านเราอะครับเป็นที่จดจำของคนในชุมชนว่าโพนสูงนิเวศเกษตรขอบเมืองอยู่ใกล้เมืองนิดเดียวครับสินค้าที่เราทำอยู่ในชุมชนเราเนี่ยก็สามารถส่งขายในเมืองได้ง่ายทำให้สินค้าเราอะครับเพิ่มมูลค่าได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าคนในเมืองเนี่ยมีกำลังซื้อค่อนข้างสูงแล้วก็เวลาที่เราจะไปออกสินค้าเนี่ยห้างหลายๆห้างเขาก็อยากเอาของชุมชนเข้าขึ้นไปขายบนห้างนะครับชุมชนเรามีโอกาสพัฒนาแล้วก็มีโอกาสได้ขายของง่ายและมากขึ้นนะครับแล้วก็พาชาวบ้านนะครับทำเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับร่วมกับทำการเกษตรนะครับตอนนี้เราก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายๆจุดนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับเป็นบ้านต้นไม้ นะครับเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนมาแล้วประทับใจครับเป็นสถานที่ที่ ร่มเย็นเป็นกันเองแล้วก็ธรรมชาติยังเหมือนเดิมแล้วก็อยู่ติดกับคลองน้ำถัดไปจากตรงนี้นะครับจากบ้านต้นไม้ก็จะเป็นสวนมะพร้าว นะครับสวนมะพร้าวก็จะมีการยกร่องปลูกมะพร้าวจัดบริบทให้สวยงามนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาก็จะเก็บมะพร้าวสดๆมีการปอกมะพร้าวนักท่องเที่ยวได้ชิมมีสะพานให้เรานั่งเล่นนะครับชิวๆถัดไปอีกที่หนึ่งครับก็จะเป็นสะพานนาบัวเป็นจุดอีกจุดหนึ่งครับสามารถมากางเต็นท์ได้สามารถมาพักรีสอร์ทเล็กๆมีสองหลังนะครับก็สามารถมาพักได้นะครับหรือว่าติดต่อมาใช้ขอใช้พื้นที่จัดงานอีเวนต์เล็กๆตรงนี้ก็ได้นะครับถัดไปก็จะเป็นการปลูกฝรั่งปลูกฝรั่งกิมจูเป็นของหมู่บ้านที่เราทำแปลงรวมกันก็สมาชิกเราสามสิบคนก็มาทำรวมกันนะครับแล้วก็ปันผลกำไรกันนะครับมีการเก็บมีการห่อแล้วก็จำหน่ายนะครับแล้วก็ทำให้ชุมชนเรามีชื่อเสียงกับการปลูกฝรั่งกิมจูแปลงนี้ถัดไปอีกที่หนึ่งครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกษตรโบราณหรือที่เราเรียกกันในมุมชนว่าของเก่าเล่าอดีตนะครับก็จะมีสถานที่เก็บของเก่านะครับตั้งแต่โบราณเรื่องของการเกษตรครับรักษาไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ถ่ายทอดได้ดูกันกว่า สองพัน กว่ารายการครับซึ่งทำทะเบียนประวัติไว้นะครับถัดไปอีกที่หนึ่งก็จะเป็นพื้นที่นะครับในการทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับก็จะเป็นอุโมงค์มอนแปลงกล้วยรวมถึงการทำมะม่วงกิจกรรมเลี้ยงปลาตรงนั้นนะครับปศุสัตว์ด้วยรวมกันอยู่ตรงนั้นอีกที่หนึ่งนะครับเป็นเกษตรผสมผสานซึ่งมีพื้นที่ตรงนั้นก็หลายไร่อยู่เหมือนกันจุดเริ่มต้นของบ้านโพนสูงนะครับที่เราจะมาทำชุมชนท่องเที่ยวนะครับเราทำยังไงถึงจะให้คนในชุมชนเราอยู่อย่างมีความสุขได้ ก็เลยมาทำเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเช่นตอนนี้นะครับเรามีเรื่องของการปลูกผักปลูกผักตามบ้านก็ปลูกผักปกตินะครับบ้านไหนที่มีพื้นที่ปูนพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับเขาก็จะปลูกผักไฮโดรหรือไม่ก็ปลูกผักที่อยู่ในล้อยางบ้างอยู่ในกระถางบ้างนะครับเพื่อให้ให้เขาเกิดเรื่องของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เรามีกล้วยเยอะเราทำยังไงถึงจะแปรรูปกล้วยให้ได้มูลค่าเพิ่มณวันนี้ครับเรามีกล้วยตากเสียบไม้กล้วยสอดไส้แยมมันเบอรี่กล้วยคลุกงากล้วยสติ๊กอีกกิจกรรมหนึ่งก็เป็นการเพาะเห็ด นะครับเป็นการเพาะเห็ดก็เหมือนกันครับเพาะเห็ดแล้วดอกเราทำอะไรได้บ้างเราทำไมถึงจะเพิ่มมูลค่าดอกจากโลละหกสิบบาทเป็นโลละห้าร้อยได้ก็มาทำเป็นเห็ดทอดกรอบบ้านโพนสูงแล้วตอนนี้นะครับเราก็มีวิธีการทำจนเราได้อย.แล้วก็สามารถส่งขายได้ทั่วๆไปนะครับก็ทำให้รายได้ให้กับกลุ่มสมาชิกนะครับคนบ้านโพนสูงเนี่ยได้มีโอกาสได้ สร้างเรื่องของอาชีพกันเพิ่มมากขึ้นครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านเรานะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับส่วนมากเป็นหมู่คณะ นะครับซึ่งก็จะมีคณะศึกษาดูงานนะครับจากอบตจากอบจหรือหน่วยงานราชการต่างๆครับจะติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะมาขอเรียนรู้เรื่องของชุมชนว่าชุมชนมีความเข้มแข็งได้เนี่ยทำอย่างไรจะพัฒนาชุมชนอ่ะไปอย่างไรแล้วคนในชุมชนทำไมถึงมีส่วนร่วมกับชุมชนครับตรงนี้แหละครับที่เขาอยากเรียนรู้แล้วก็เราทำอะไรแล้วสำเร็จแล้วเราพัฒนาหมู่บ้านอย่างไรมีแนวความคิดกับหมู่บ้านที่จะพัฒนาหมู่บ้านอย่างไรในอนาคตแรงขับเคลื่อนแรงบันดาลใจของบ้านโพนสูงที่ประสบผลสำเร็จก็คือเรื่องของชาวบ้านที่เขามีความต้องการชาวบ้านที่มีส่วนร่วมทำให้ทุกคนที่อยู่ในชุมชนเราครับมีกำลังใจอยากจะทำให้ชุมชนเรามีชื่อเสียงอยากจะทำให้ชุมชนเราเกิดรายได้แรงบันดาลใจทั้งหมดเนี่ยครับทำให้คนในชุมชนลุกขึ้นมาช่วยงานกันตรงนี้นะครับที่ชุมชนเขาบอกว่าถ้าเราไม่ช่วยกันใครเราจะช่วยเรา